สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูบัวสวยๆ สามชนิดนะคะ แล้วก็ต่างสีกันด้วยที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น บัวสีม่วงนะคะ บัวสายแล้วก็อันนี้เส้นสีม่วง อม ปลายนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือดาวมาไหว้พระและดาวเห็นสวยดีนะคะเราก็เลยถ่ายมาให้ดูกันค่ะไม่ได้ แบบว่ามีความรู้เรื่อง ชื่อสายพันธุ์สักเท่าไหร่นะคะ แต่เห็นว่ามีความสวยงามมากๆก็เลยพามาดูกันเผื่อใครที่แบบว่าเห็นแล้ว อยากจะไปหามาปลูกก็ได้เหมือนกันนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะบัวค่ะ อันนี้จะสวยมากปลายออกสีม่วงนะคะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็จะแบบว่าสีแดงๆนะ คล้ายๆสีแบบว่าแดงเลือดหมูหรือว่าชมพูเลือดหมูไม่แน่ใจนะคะ ก็สวยงามมากๆ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ บัวทำให้อยากปลูกบัวอีกแล้วค่ะ